กริกเป็นแคระหนุ่มที่กระตือรือร้น เขาทำงานในเหมืองแร่ด้วยความฝันที่จะเจอเพชรเม็ดใหญ่ เพื่อจะได้ร่ำรวย แต่ด้วยความใจร้อน เขามักจะใช้พลั่วทุบหินอย่างแรงและเร่งรีบ ทำให้พลั่วของเขามักจะหัก และอัญมณีที่เขาพบก็มักจะแตกเสียหายไปด้วย ผู้เฒ่าโอลาฟเป็นช่างเจียระไนอัญมณีที่ชำนาญที่สุดในเผ่า ทุกวันเขาจะนั่งลงเจียระไนอัญมณีเล็กๆ ที่ดูไม่มีค่า แต่ด้วยความอดทนและความประณีต เขาทำให้มันส่งประกายงดงามเกินกว่าใครๆ วันหนึ่ง กริกเดินมาหาผู้เฒ่าโอลาฟด้วยความสิ้นหวัง ทำไมข้าทำไม่ได้อย่างคนอื่นเลย หรือว่าพรสวรรค์ของข้าจะไม่มี ผู้เฒ่าโอลาฟยิ้มอย่างอ่อนโยน พรสวรรค์ไม่ใช่ความเร็ว แต่คือความอดทนต่างหากกริกเอ๋ย อัญมณีที่สวยงามที่สุดไม่ได้มาจากการทุบที่แรงที่สุด แต่มาจากการเจียระไนอย่างพิถีพิถัน คำพูดนั้นทำให้กริกฉุกคิด เขาหยุดการทำงานแบบเดิม แล้วหยิบหินก้อนเล็กๆ มานั่งเจียระไนอย่างช้าๆ และตั้งใจเป็นครั้งแรก และในที่สุด เขาก็ได้เห็นประกายแสงที่เจิดจ้าที่สุดในชีวิตของเขา เรียนรู้คุณค่าของความประณีตไปกับเรื่องราวของกริก แล้วพบกันใหม่กับนิทานสนุกๆ ที่ให้ข้อคิดดีๆ นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ